ชีวิตคนเราเกิดมาในต่างเอ่อมาอยู่ในต่างแดนเนาะได้มีเพื่อนที่เคยช่วยเหลือไม่ว่าคุณอยู่ในภาวะไหนคำแนะนำกำลังใจได้พูดคุยอย่าลืมข้อนี้การที่จะไปกินผัวเพื่อน เนี่ยเราต้องคิดถึงเวรกรรมก่อน นะ เออเราต้องคิดถึงเวรกรรมก่อน เขาดีกันอยู่เขามีความสุขเรามองแล้วเราอิจฉาเขาเออแต่ไม่ใช่ว่าคิดจะไปแย่งผัวเขามาเป็นผัวตัวเองนะคะอันนี้จุดปัจจัยคุณกำลังสร้างกรรมเพิ่มให้กับตัวเองชีวิตคุณจะมีความสุขได้ยังไงและเพื่อนที่ดีในต่างแดน นะ หาได้ไม่ง่าย เพื่อนที่ให้คุณทั้งใจรักคุณและช่วยเหลือคุณยาม อ่ามีปัญหานะคะ บอกเลยหาได้ไม่ง่าย ควรรักษาไว้ไม่ได้คิดอย่าคิดเพียงแค่เอาแต่ใจเอาตัวรอดเอ่อแล้วคิดทำร้ายคนคนนั้นนะทุกคนอันนี้ขอฝากถึงเพราะมิตรภาพในต่างแดนนะคุณหาได้ยากมากๆถ้ามีแล้วให้รักษาไว้ให้ดีแล้วมันจะเป็นบุญหนุนนำให้กับคุณนะฮะกับการรักษาเนาะเพราะอย่าลืมว่าเขาให้คุณด้วยใจช่วยเหลือคุณด้วยใจอืมแถมอ่าเหมือนกับอาจจะให้ผัว ช่วยเหลือคุณด้วยแต่คุณคิดจะมากินผัวเขาเพราะมองว่าผัวเขาดีคำว่าดีเขารักลูกรักเมียเขาแต่มายาของเราทำให้คู่เขาพังมันจะมีความสุขจริงเหรอแล้วคิดเหรอว่าเขาจะเลือกเรานะบางคนเนี่ยผิดพลาดนะคะเขาเลือกผู้หญิงใหม่จริงก็มีเป็นตัวอย่างเนาะมันก็เป็นเรื่องที่เสียใจว่าเพื่อนกินเพื่อนกัน เพื่อนกันเอาผัวไปกินนะยายจ๋าไม่ได้พูดเรื่องนี้เป็นวันแรกและเรื่องแรกเนาะที่อยู่ในอ่า YouTube มาเนี่ยห้าปีนะคะ เรื่องเพื่อนกินเพื่อนกันเพื่อนกันเอามากินเอาผัวเราไปกินเนี่ยบุญวาสนานะคะยายจ๋าก็เป็นคนนึงแหละที่ให้สามีเนาะช่วยเหลือเพื่อนยามลำบากนะเราก็จะวิ่งช่วยกันหลายเรื่องราวนะคะแต่บุญวาสนายายจ๋าก็ไม่ได้เจอว่าเขาจะมาแย่งผัวเราเนาะก็คือความซื่อสัตย์เราก็ยังรักกันดีจนถึงปัจจุบันนะด้วยการช่วยเหลือกันถึงแม้วันนี้เราไม่ได้เจอกันเราก็นึกถึงนะและเขาไม่ได้เจอกับเราบางครั้งเขาโทรมาเขาก็นึกถึงสิ่งที่เราเคยช่วยก็แค่นั้นนะ การทำดีหรือการช่วยเหลือใครในต่างแดนเนี่ยเอาตรงๆหัวอกของเพื่อนที่ช่วยเพื่อนเนี่ยเขาไม่ได้หวังอะไรหรอกเนาะเพียงแค่เพราะรักเพราะมีใจนะเพราะสงสารถึงได้ช่วยแต่คนคิดร้ายกับคนที่ตัวเองได้รับ ดีๆจากเขาบอกเลยนะคุณสร้างกรรมหนักคุณจะหาคนแบบนี้ไม่ได้อีกเลยนะคะความผิดพลาดของคุณในครั้งเนี้ย ฝรั่งทั่วโลกฝรั่งประเทศที่เรามาอยู่เราอยู่ในดงฝรั่งนะคะฝรั่งมีมากมายถ้าเราทุกข์ใจคิดจะเลิกกับผัวปรึกษาเพื่อนผัวอ่าปรึกษาผัวเพื่อนคนเดียวส่วนตัวมันถูกต้องจริงเหรอถ้าคุยด้วยกันอย่างเมียนั่งผัวนั่งคุยกันเคลียร์และเมียเป็นคนเอ่ยถามผัวว่าจะไปยังไงอะไรอันนี้มันเป็นเรื่องปกติ เนาะเหมือนกับยายจ๋าเนี่ยเพื่อนยายจ๋าส่วนมากก็จะปรึกษายายจ๋ายายจ๋าจะถามสามีที่รักเธอทำอย่างนี้ให้ฉันได้ไหมเธอไปแบบนี้ได้ไหมอ่านะนั่นคือตามสั่งเรานะคะ บางทีเหมือนกับเพื่อนอ่ามีปัญหาแล้วเราทำงานเธอไปเลยเพราะเรารู้กันฮะเราไม่มีใจระแวงในตรงนั้นและยายจ๋าอธิษฐานไว้เสมอบุญกรรมถ้าเราไม่ได้สร้างไว้มันก็ไม่เกิดขึ้นกับเราสาธุก็ผ่านไปนะฮะแต่ เราก็ต้องป้องกันตัวเองในโลกปัจจุบันเนาะในปัจจุบันเพราะนี่คือสิ่งหนึ่งที่ เขาเสียใจ นะเสียใจกับเพื่อนที่เขาให้ใจแล้วรู้จักกันมาในต่างแดนนะเออเห็นเขาลำบากเห็นเขาทุกข์อืมแม้กระทั่งเงินยังหยิบยื่นช่วยเหลือแล้วสุดท้ายไปแอบกินผัวเรานะแต่สุดท้ายผัวเราเลือกเราเนาะก็ถือว่า ความดีของเราก็ชนะมารได้ให้คิดแบบนั้นนับจากวันนี้เราก็ปรับตัวใหม่สิ่งไหนที่ไม่ดีนะเพื่อนนี่คือคนอื่นเราต้องยึดมั่นผัวก่อนเอาตรงๆเพราะชีวิตต่างแดนเรามาอยู่ตรงนี้ได้เพราะผัวสองเรามีลูกเอ๊ะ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  สองเรามีลูกนะสามเราไม่ได้ทำงานนะสี่เรายังพึ่งพาอาศัยเงินผัวห้าเขายังรับผิดชอบภาระทุกสิ่งทุกอย่างโดยไม่ขาดตกบกพร่องอะแก้ไขให้อภัยซะสักครั้งแล้วก็ดูกันไปว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไงแต่วันนี้ต้องเข้มแข็งขึ้นต้องรอบคอบขึ้น นะคะเงินเงินเซฟขึ้น เผื่อในวันข้างหน้าเราไม่รอดนะไม่ให้จิตตกให้อภัยอย่างจริงใจนับในทุกๆวันแต่ป้องกันความปลอดภัยให้กับตัวเองก็แค่นั้นเพราะมันเกิดขึ้นแล้วเมื่อวานถอยหลังไปแก้ไขไม่ได้แต่เรายังมีเขาก็สะใจดีผู้หญิงอ่อยขนาดไหนอ่าแต่เขาไม่ไปเขาเลือกเมียและลูกแล้วเขาก็ปรับกราบขอโทษอย่างจริงใจอย่างน้อยตรงนี้เราก็เห็นด้วยใจว่าเขาพร้อมที่จะปรับตัวเนาะเพื่อเรานะคะโอ้ยเสียงแดดพี่น้องคะ เออเพื่อเราเราก็ต้องให้อภัย นะคะให้มีความสุขในทุกๆวัน หวังว่าประสบการณ์นี้จะเป็นครูให้กับหลายๆคนเนาะ นานแล้วนะเรื่องที่จะเล่าเพื่อนกินเพื่อนเนี่ยเออเพื่อนกินผัวเพื่อนเนี่ยนานแล้วเนาะทางในพี่อยู่นะคะแต่วันนี้ก็ได้มาพูดอีกครั้งในเคสใหม่ที่เกิดขึ้นก็ขอเป็นกำลังใจให้สาวนะคะหนูยังไม่กล้าก้าวหนูยังไม่กล้าเลิกแต่หนูก็ถามเขานะเอาไง เธอเลือกเขาแล้วเลือกฉันอืมสามีกราบขอโทษ กราบขอโทษนะนั่งคุกเข่าขอโทษเมียอ่ะ กอดกันร้องไห้อืมฉันขอโทษอ่าฉันจะไม่ทำอีก เราก็ต้องให้อภัยทดลองดูนะคะ อืมการไปเริ่มต้นใหม่ปุ๊บปั๊บด้วยอารมณ์ขู่นู่นนี่นั่นมันแรงไปถ้าเจอจริงอย่าลืมนะอย่าได้ตัดขาดอย่างไวเพราะเรายังพึ่งพาอาศัยเงินใครจะว่ายังไง ใครจะพูดเพราะว่าน้องเขาไปปรึกษาอีกคนนึงบอกว่าเพราะถ้าเป็นฉันไม่ทนสั่งครู อ่าอย่าเลยเขาผิดกับเราอย่าลืมว่าเมืองนอกชู้ ฟ้องไม่ได้ นะคะ เออเลิกคือเลิกคือเราอยากเลิกเราอยู่ไม่ได้แค่นั้นแต่สมบัติเขาจะแบ่งหรือไม่แบ่ง อ่ะอันนี้ มันต้องมาตกลงกันอีกทีหนึ่งและเราก็ไม่มีทุนมีฮอนมีเงินหรือว่าสิ่งที่จะไปเริ่มต้นลุยอะไรได้อืมแก้ไขได้ก็แก้ไขอภัยได้ก็อภัยไปก่อนแต่ว่าเราเตรียมพร้อมและตั้งสติอืมใหม่นะไม่ยึดมั่นเหมือนเดิมไม่เชื่อใจเต็มร้อยนะคะเออเอาหลักค้ำประกันถ้าพูดได้พูดเคลียร์ได้เคลียร์นะคะให้เขาซื้อความสบายใจในวันนี้มันเป็นวิกฤตคือโอกาสมันเป็นเวลาที่เราได้ อ่าพร้อมที่จะได้พูดทุกเรื่องราวในความรู้สึกของเราอย่าคิดเล็กคิดน้อยมีอะไรพูดออกไปเคลียร์ออกไปให้เขารู้ว่าวันนี้ความระแวงระวังความกลัวของเรามีมากขึ้นเพราะการกระทำของเขานะคะเออตรงเนี้ยเลยคือจุดประเด็น ให้เขาอ่าจะทำอะไรให้เรา เชื่อใจได้นะคะทุกคนเชื่อได้อืมผัวน่ะแต่อย่าไว้ใจใครร้อยเปอร์เซ็นต์สิ่งที่เกิดขึ้นก็น่าจะเป็นครูให้เข้มแข็งให้กับตัวเองได้มากขึ้นก็สาธุเนาะขอให้ปรับตัวจริงๆไอ้การเริ่มต้นหาผัวใหม่มันไม่มีใครอยากทำกันหรอก ถ้ารักษาไว้ได้หรือว่ากลับกันจริงๆแต่ถ้าถึงที่สุดของที่สุดแล้วมันไม่เคลียร์อยู่ไม่ได้หรือว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงอย่างที่คำพูดเราก็ค่อยมาหักล้างกันอีกทีนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจเนาะสู้ๆอืมอย่าเสียเวลาร้องไห้ลุกขึ้นมาสวยลุกขึ้นมา อ่ามีความสุขเพราะอย่างน้อยเรื่องราวนี้เขาเป็นคนที่มีสติมากๆนะคะกับการที่เจอสามีไปนั่งกับเพื่อนครั้งแรกอืมแล้วไม่โป้งปั้งโวยวายยังมีสติถอยหลังมาแล้วก็ยังเก็บข้อมูลถึงได้เป็นเรื่องเป็นราวนะคะก็ถือว่าเป็นคนมีสติเป็นคนรอบคอบเป็นคนที่ ไตร่ตรองก่อนพูดนะคะอืมนี่แหละคือความฉลาดของเราอ่านี่แหละคือข้อดีที่ทำให้ฝรั่งเก่งนะคะกลัวเพราะฉะนั้นเราก็ตั้งสติอยากจะพูดอะไรอยากจะเคลียร์อะไรเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเด็ดดอกไม้ใหญ่ <laughs> อะไรเนาะเอออยากจะให้เขา ทำให้เราสบายใจในข้อไหนพูดคุยเคลียร์ออกมาในตอนนี้ร้องไห้ได้ร้องนะคะเออความรู้สึกกลัวพูดให้เขาหาข้อคิดหาข้อสรุปเนาะหาสิ่งที่ทำให้เราสบายใจเด้อสาวเอ๋ยจริงๆแล้วนี่คือวิกฤตนะคือโอกาส จัดการให้เต็มที่เอาให้อยู่อยู่หมัดถ้าไม่อยู่แล้วค่อยว่ากันนะคะเนาะ เลี้ยงหลานเนี่ยโอ้ยเบิ่งนี้เนี่ยถ้าลูกน้อยๆแบบเนี้ยเข้าใจเลยเนี่ยงานก็ไม่ได้ทำเนาะงานก็ยังไม่ได้ทำหลักค้ำประกันตัวเองก็ยังไม่มีแล้วลูกตัวน้อยเนี่ยพาเลิกลากันไปเราจะพาหอบลูกไปอยู่ไหนมันไม่ได้ง่ายชีวิตในต่างแดนคิดถึงให้มากอืมแต่ต้องคิดถึงอย่างมีสติ อ่าอย่าใช้อารมณ์ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดี จริงอย่า ไปละพี่น้องเอ้ย